เพื่อนๆค่ะ ตอนนี้กูก็จะพาเพื่อนๆมาที่โบสถ์เซนต์โยเซฟในเมืองฮานอยนะคะ เป็นโบสถ์ที่เป็นศูนย์รวมของชาวคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกที่ใหญ่ที่สุดในเมืองฮานอยนะคะ เราจะมาดูบรรยากาศนะคะว่าโบสถ์นี้นะคะจะสวยแค่ไหนค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ บริเวณนะคะรอบๆของโบสถ์นะคะก็ จะมีคาเฟ่มีร้านอาหารนะ แบบเยอะมาก เนี่ยร้านอาหารร้านขนม กาแฟคาเฟ่เยอะเลยนะ เป็นโบสถ์ที่สวยมาก นี่เห็นหรือยังนี่นี่นี่ สวยไหม เซนต์โยเซฟ นี่จะเป็นโบสถ์ที่เก่าที่สุดนะคะของเวียดนามแล้วก็เป็นบริเวณ ซึ่งบริเวณพื้นที่ตั้งโบสถ์เนี่ยนะคะก็คือเคยเป็นที่ตั้งของเจดีย์บ่าวเทียนแล้วก็ได้ถูกทำลายลงตอนที่ฝรั่งเศสสร้างโบสถ์นี้เมื่อ130กว่าปีที่แล้ว นะเพื่อนๆเนี่ยสวยมาก นักท่องเที่ยวเยอะมาก เป็น จุดศูนย์กลางเลยนะคะ ใจกลางเมืองฮานอยเลย เราต้อง แชะภาพแชะภาพ มีร้านอาหารนะวัยรุ่นนักท่องเที่ยวเยอะมาก
อาสนวิหารเซนต์โจเซฟ เป็นโบสถ์โรมันคาทอลิกที่เก่าแก่ที่สุดในกรุงฮานอย และมีความสวยงามจากสถาปัตยกรรมสไตล์นีโอโกธิกค่ะ ซึ่งมีต้นแบบมาจากวิหารนอเทรดามในกรุงปารีส ที่นี่เป็นสถานที่ ประกอบพิธีทางศาสนาที่เป็นศูนย์รวมของคริสตศาสนิกชนในกรุงฮานอย
No, thank you.
และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากอีกด้วยนะคะ อาสนวิหารเซนต์โจเซฟตั้งอยู่ทางเหนือของทะเลสาบฮวนเกียม สร้างขึ้นในช่วงปีคริสต์ศักราช 1884 ซึ่งเป็นช่วงที่กองทหารฝรั่งเศส ภายใต้การบังคับบัญชาของร้อยโทฟรานซิส กานิเย่ ได้เข้าครองเวียดนาม ในช่วงแรกอาสนวิหารเซนต์โจเซฟเป็นโบสถ์คาทอลิก สร้างขึ้นด้วยสถาปัตยกรรมนีโอโกธิก มีต้นแบบมาจากวิหารนอเทรดามในกรุงปารีส ทำหน้าที่เป็นอาสนวิหารของอัครสังฆมณฑลโรมันคาทอลิกแห่งฮานอย และตั้งชื่อตามนักบุญเซนต์โจเซฟ ซึ่งเป็นนักบุญองค์อุปถัมภ์ของเวียดนาม อาสนวิหารจัดพิธีมิสซาหลายครั้งในระหว่างวัน สำหรับพิธีมิสซาเย็นวันอาทิตย์เวลา 18 นาฬิกา จะมีฝูงชนจำนวนมากเข้าร่วม โดยหากพื้นที่ในโบสถ์เต็มก็สามารถรวมตัวกันบริเวณด้านหน้าเพื่อรับฟังบทสวดได้ค่ะ
เป็น เซนต์โยเซฟ Cathedral นะคะเซนต์โยเซฟ Cathedral of Hanoi วันหยุดนะคะ เปิด 5ถึง6โมงครึ่ง เสาร์ วันนี้วันธรรมดา Confession ครับ ก่อน Mass
โบสถ์เซนต์โจเซฟ หรือโบสถ์ใหญ่ฮานอยตั้งอยู่เลขที่
ตรงนี้ภายในโบสถ์
40 ถนนหย่าจูง
ภายในโบสถ์นะคะ
เขตวานเกียม กรุงฮานอย ได้ถูกสร้างขึ้นในปลายศตวรรษที่
เขาจะให้ชมแต่ด้านนอก
19 เป็นหนึ่งในสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นของคริสตศาสนา และเป็นการผสมผสานอย่างลงตัวระหว่างตะวันออกกับตะวันตก
ห้ามเข้า
ถ้าหากวัดตรานก๊อกและวัดเสาเดียวมีสถาปัตยกรรมแบบพุทธศาสนาและเอเชียตะวันออกแบบดั้งเดิมแล้ว โบสถ์ใหญ่ฮานอยก็ถือเป็นสถาปัตยกรรมแบบยุโรปที่มีลวดลายแกะสลัก ลงชาติฉาบทองอย่างสวยสดงดงาม และมีการผสมผสานเอกลักษณ์วัฒนธรรมพื้นบ้านของเวียดนามเข้าไว้ด้วยกันค่ะ โบสถ์แห่งนี้ได้รับการออกแบบและควบคุมการก่อสร้างโดยบาทหลวงปากินเนอร์
ก็กำลังอยู่ในช่วงปรับปรุง
ซึ่งเป็นศิลปะแบบโกธิก
ไม่ได้
มีประตูใหญ่ตรงระเบียงทางเข้าสู่อาคารที่ขนาบด้วยประตูเล็กทั้งสองข้าง ส่วนภายในโบสถ์ก็ใช้กระจกสีตกแต่งเป็นภาพนักบุญต่างๆ
เข้าไม่ได้
สำหรับบริเวณที่บาทหลวงใช้ทำพิธีได้รับการตกแต่งตามศิลปะพื้นบ้านดั้งเดิม
นี่อะไรอะ
มีลวดลายสวยงามปราณีต ส่วนห้องหลักมีรูปปั้นพระเยซูที่ทำจากเซรามิกสูงกว่า 2 เมตร นายกวนเหยียนตินแก๊ป ชาวคริสต์ในจังหวัดบานเกียง ที่มาร่วมพิธีในคริสต์มาสในโบสถ์ใหญ่ฮานอยได้ 30 ปีแล้วกล่าวว่า โบสถ์ใหญ่ฮานอยเป็นหนึ่งในโบสถ์ที่เก่าแก่และสวยงามที่สุดในเวียดนาม ที่นี่มีหอระฆัง2หอ และห้องฟังเทศน์ขนาดใหญ่ ที่นี่มีบาทหลวงติงนูกุย ซึ่งเป็นพระคาร์ดินัลคนแรกของเวียดนามที่มีความซื่อสัตย์และมีความอดทน และเป็นผู้นำสูงสุดของคริสตศาสนาภาคเหนือเวียดนามมานานถึง 25 ปี พระคาร์ดินัลตรินหวนกุย ซึ่งชี้นำชาวคริสต์ให้เคารพในพระเยซูเจ้า
ก็มี ประติมากรรม
และปฏิบัติหน้าที่ของพลเมืองที่รักชาติ
บนกำแพง
ส่วนสถาปนิกนงทุยวินกล่าวว่า โบสถ์ใหญ่ฮานอยถือเป็นสิ่งปลูกสร้างที่มีความเก่าแก่และมีการเปลี่ยนแปลงน้อยที่สุดในฮานอย โบสถ์ใหญ่ฮานอยนี้นะคะ ถูกสร้างขึ้นเมื่อปี 1888 และใช้ประกอบพิธีทางศาสนาเป็นครั้งแรกในวันคริสต์มาสเมื่อปี 1887 ซึ่งมาจนถึงปัจจุบันสถาปัตยกรรมก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลง โดยสามารถเห็นได้จากภาพถ่ายของโบสถ์แห่งนี้เมื่อเกือบ100 ปีก่อน หากเรามองจากไกลๆนะคะ ก็จะเห็นว่าโบสถ์ใหญ่ฮานอยหรือโบสถ์เซนต์โยเซฟนี้นะคะ มีความสง่างามมาก บริเวณหน้าจั่วมีนาฬิกาขนาดใหญ่ ส่วนหอสูงทั้งสองด้านมีระฆัง
ส่วนตอนนี้พอเดินออกมาก็จะเป็นร้านขายของป่า
ระบบระฆังรวม 5 ลูกแขวนบนหอระฆัง
ของที่ระลึก
บริเวณลานหน้าของโบสถ์มีรูปพระแม่มารีที่ทำด้วยโลหะ และบริเวณโดยรอบฐานก็เป็นสวนดอกไม้ขนาดเล็ก
มีหนังสือเกี่ยวกับ คริสต์
ส่วนด้านหลังโบสถ์ก็มีถ้ำหิน ทุกๆวันอาทิตย์จะมีชาวคริสต์มาฟังเทศน์ที่โบสถ์แห่งนี้เป็นจำนวนมาก ประชาชนที่อาศัยอยู่รอบๆโบสถ์เผยว่า นักท่องเที่ยวชาวฮานอยและประชาชนจากจังหวัดที่ใกล้เคียง จะมาที่นี่ในโอกาสวันคริสต์มาส เพราะว่าที่โบสถ์ใหญ่ฮานอยเป็นสถานที่จัดพิธีคริสต์มาสที่ยิ่งใหญ่และคึกคักมาก ประชาชนคนหนึ่งที่อาศัยในถนนนาโถเผยว่า ในวันคริสต์มาสประชาชนจากทั่วสารทิศจะมาชุมนุมกันที่นี่เป็นจำนวนมากค่ะ โดยชาวคริสต์จะร่วมพิธีคริสต์มาส ส่วนผู้ที่ไม่ได้นับถือศาสนาคริสต์ก็จะมาชมความสวยงามของโบสถ์ โดยเฉพาะเมื่อได้ยินเสียงระฆัง
เป็นโบสถ์
ทั้งชาวคริสต์และผู้ที่ไม่ได้นับถือศาสนาคริสต์ต่างก็แสดงความเคารพและกล่าวคำว่าอาเมน
คริสต์
เมื่อถึงวันงานสำคัญชุมชนชาวคริสต์โดยรอบโบสถ์ใหญ่ฮานอยแห่งนี้ เช่นถนนนาโถและถนนนาจาง จะมีความคึกคักเป็นอย่างยิ่ง เพราะมีทั้งชาวคริสต์นักท่องเที่ยวและประชาชนจากทั่วสารทิศมาเยี่ยมชมโบสถ์แห่งนี้อย่างเนืองแน่น และในปัจจุบันโบสถ์ใหญ่ฮานอยก็ถือเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของกรุงฮานอยประเทศเวียดนามค่ะ สำหรับสถาปัตยกรรมก็จะมีราชินีแห่งสันติภาพเรจิน่าแพซิส มหาวิหารเซนต์โจเซฟ ด้านขวามุมมองภายนอกสู่แท่นบูชาและวิหารของอาสนวิหาร สำหรับภายนอกนะคะจะสร้างด้วยแผ่นหินและอิฐที่หันหน้าเข้าหาคอนกรีต ด้านหน้าอาคารประกอบด้วยหอคอยสองหลัง รูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสสูงถึง 103 ฟุตหรือ 31 เมตร และแต่ละหอคอยติดตั้งระฆัง 5 ใบ มหาวิหารแห่งนี้สร้างขึ้นในสไตล์ฟื้นฟูโกธิกหรือนีโอกอธิก หอระฆังแฝดมักถูกนำมาเปรียบเทียบกับหอระฆังนอเทอร์ดามของปารีส สถาปนิกของนักบุญเซนต์โยเซฟพยายามเลียนแบบสถาปัตยกรรมของปารีส ผนังด้านนอกของคริสตจักรที่ทำจากหินแกรนิตแผ่นหิน ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ภายนอกของอาสนวิหารทรุดโทรมลงอย่างรวดเร็ว เนื่องจากมลภาวะอย่างหนัก ในส่วนของภายในนะคะ หน้าต่างติดตั้งกระจกสีทรงสูง และมีส่วนโค้งแหลม โบสถ์ของหน้าต่างกระจกสีที่ผลิตในประเทศฝรั่งเศสก่อนที่จะถูกส่งไปยังเวียดนาม เพดานเป็นโครงโค้งเหมือนที่เห็นในยุโรปยุคกลาง ทางเดินกลางมีสภาพผุกร่อนและวิหารดูแวววาวและทำจากไม้ปิดทอง คล้ายกับวิหารแพทดีเอ็ม และมีการตกแต่งทางสถาปัตยกรรมของราชวงศ์เว้ รูปปั้นพระแม่มารี ถูกเก็บไว้ในเกือกม้าตามประเพณีท้องถิ่น ซึ่งมองเห็นได้ทางด้านซ้ายของทางเดินกลาง อยู่สุดถนนของโบสถ์ซึ่งเป็นพื้นที่ตลาดหรูที่มีร้านบูติกและก็ผ้าไหม สำหรับประวัติศาสตร์นะคะ เมื่อในปี 1872 ฝรั่งเศสภายใต้ชองปีจับป้อมฮานอยก่อนที่ฟรานซิส กาเนเย่จะเสียทีในส่วนที่เหลือของเมือง ทศวรรษผ่านไปก่อนที่ชาวอาณานิคมจะเข้าควบคุมกรุงฮานอยอย่างเต็มที่เนื่องจากการก่อความไม่สงบ การก่อสร้างโบสถ์ส่วนใหญ่มีแนวโน้มเริ่มต้นหลังจากเวลานี้ และจะเสร็จในเดือนธันวาคม 1886 1 ปีก่อนที่พันธมิตรของอินโดจีนฝรั่งเศสก่อตั้งเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิอาณานิคมของตน แล้วก็ถูกสร้างขึ้นโดยมิชชันนารีชาวฝรั่งเศสและพระสังฆราชแห่งเวสทอนกินพัวฟรานซิสโปกิเย
ตอนนี้ตอนเย็นนะคะนักท่องเที่ยวก็เริ่มเยอะ
ซึ่งได้รับอนุญาตจากการบริหารอาณานิคมของฝรั่งเศสในขณะนั้น ถูกสร้างขึ้นบนเว็บไซต์ที่ถูกทิ้งร้างของเบาเถียนเจดี
เยอะ มาก
ตำแหน่งนี้เป็นส่วนหนึ่งของศูนย์บริหารของตังเกียก่อนยุคอาณานิคมของฝรั่งเศส เพื่ออำนวยความสะดวกในการก่อสร้างโบสถ์ ซากปรักหักพังของเจดีย์ซึ่งสร้างขึ้นในสมัยที่เมืองนี้ก่อตั้งขึ้นในสมัยราชวงศ์หลี่ในศตวรรษที่ 11 และก็พังทลายลงในปีคริสตศักราช
เป็นโบสถ์คลาสสิกมากๆเลยนะ สไตล์ยุโรป
1542 โดยที่ไม่เคยได้รับการซ่อมแซม มหาวิหารได้รับการถวายเมื่อวันที่ 24 ธันวาคม พุทธศักราช 2429 หลังจากที่เวียดมินเข้าควบคุมเวียดนามเหนือตามสนธิสัญญาเจนีวาในปี 2497 คริสตจักรคาทอลิกประสบกับการกดขี่ข่มเหงหลายทศวรรษ พระสงฆ์ที่ถูกจับกุม และทรัพย์สินของโบสถ์ถูกยึดและเวนคืน มหาวิหารเซนต์โยเซฟไม่ได้รับการยกเว้นและถูกปิดจนถึงวันคริสต์มาสอีฟปี 1990 เมื่อพิธีมิสซาได้รับอนุญาตให้มีการเฉลิมฉลองที่นั่นอีกครั้งในปี 2008 การประท้วงที่เกี่ยวข้องกับสัญลักษณ์ทางศาสนาก็เกิดขึ้นที่บริเวณข้างโบสถ์ค่ะ